กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด
เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายัง
เราทำไม่ได้จ้า
ข้างกัน ดังไว้เธอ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 ช่วยเซ็นเอ่ออะไรนะให้เราหน่อย
กูจะไม่ลืมมึงนะเว้ย เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวก็งงกันไปใหญ่ เส้นกลางหลังก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Juddment เล่นข่าวในวันสุดท้ายแล้วค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแบบไทยสวยงาม
โอ้วันนี้นะครับนอกเหนือจากคุณผู้ชมที่จะได้ดูรายการของเราเป็นวันสุดท้ายผ่านทางหน้าจอทีวีที่บ้านแล้วยังมีน้องๆนะครับที่เป็นผู้ชมจากทางบ้านเอ่อถือโอกาสนี้เข้ามาบอกลากับเราถึงที่เลย
อยากจะให้เห็นนะคือให้เห็นว่ารายการเรามีคนดูนะ
ใช่ใช่
คือที่จริงหน้าตึกเมื่อกี้มาประมาณสามร้อย
เออ
ลูกกอล์ฟคัดเหลือสาม
โอ้โห
ลูกกอล์ฟรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆคือการที่คนสามร้อยจะมาอยู่ในนี้มันอะไรวะ
คือสามร้อยคนเนี่ยก็แวะตามชั้นต่างๆนะพอถึงชั้นเดอะสตาร์ก็ออกไปเยอะหน่อย
เอาความจริงปะ มาหนึ่ง
มาหนึ่งเหรอ
อีกสองอะบังคับ
จริงเหรอ
ได้มาสามคน
โอเคขอบคุณมากนะครับน้องๆนะฮะ
อยากให้เห็นน้องไฮสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากขอบคุณมากมีทั้งน้องเด็กประถมก็มีมัธยมก็มีมหาลัยมียังครับยังนะแต่มหาลัยน่าจะอยู่อยู่บ้านดูกันซะมากกว่า
อืม อยากให้น้องตัวเล็กมาอยู่กับเราอ่ะอยากให้แนะนำตัว
เฮ้ย เดี๋ยวน้องเกรงนะ
น้องไม่เก่งน้องชื่ออะไรนะคะอีกรอบนึง น้องอุลต้า
น้องอุลตรา
อย่าปล่อยพลังใส่พี่นะคะ
เออ
ครั้งแรกที่อุลต้าเจอเราทำท่าเนี้ยเฮ้ย <laughs> บอกบอกอุลต้าว่าเราเป็นตุ๊ดไม่ได้สัตว์ประหลาด ประเด็นก็คือว่าอะไรวันนี้แบบรายการเนื้อหาเต็มไปหมดแต่วันนี้เราบอกตรงว่าที่เราแบบแต่งตัวผ้าเยอะอะ
เพราะอะไรครับ
เราเตรียมมาซ้ำน้ำตาเลยนะ
จริงเหรอโอ้โหนี่นี่แขนเสื้อนะ
คือเมื่อกี้ตากล้องถามว่าทำไมไม่แต่งตัวให้มันเรียบร้อยอีกชิ้นนึงเอามาทำอะไรก็เลยบอกว่าพี่มันติดกันก็เลยแบบปลดหลังลงมาอย่างเงี้ยดูดิ
อ้าวแล้วข้างล่างอ่ะไหนดูดิ
ช่วยดู
อ้าว
ถามว่าอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอะไร ถามว่าช่วยบอกกูนะเนี่ยอะไรเศษผ้าเนี่ย
เออ
นะอุลต้าโตมาอย่าเป็นอย่างนี้นะลูก
เออคุณต้าดูตัวอย่างไว้นะเด็กๆนะ
นะอันนี้แหละคือสิ่งที่ไม่ควรทำพี่เป็นตัวอย่างให้หนูแล้วเอามาวันนี้พี่จานก็สำหรับใครที่ตามมันตลอด
ใช่ ครับ
เมสวันนี้เนี่ยก็
อืมเป็น เอส เอ็ม เอสที่
เข้ากับสถานการณ์ของเรานิดนึง
ที่ซึ้งนิดนึงนะฮะเอสเอ็ม
นะคะก็
เอส หัวข้อ เอส เอ็ม เอส วันสุดท้ายบอกหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะ
หัวข้อ เอส เอ็ม เอส วันสุดท้ายคือคุณอยากบอกลาอะไรรายการ Juddment ในวันสุดท้าย
อืม
เอาล่ะเราจัดมาเอ่อเริ่มต้นนะครับเอ่อน่าจะเป็นวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็เกือบสี่เดือนเกือบสี่เดือนก็มีคุณผู้ชม
อืม
ชมรายการของเรามากมายก่ายกองครับส่งคำติชมกันมาไม่ว่าจะเป็นทางเพจไม่ว่าจะเป็น Twitter ของพวกเราทุกคนทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นของเจ๊กวางของพี่เอกของลูกกอล์ฟของพี่จัดเนี่ยนะฮะส่งเข้ามากันเยอะทาง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ก็ส่งเข้ามากันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายอยากจะบอกอะไรสั้นๆง่ายๆได้ใจความกับพวกเราเราจะเก็บแบบความรู้สึกวันนี้ไว้ทั้งหมดเลย
ค่ะแต่ว่าประเด็นคือเราจะไม่ย้ำคำว่าสุดท้ายเยอะเนาะเพราะว่าคือเอาจริงๆแล้วนี่เป็นเพียงแค่เอ่อจุดจบ
เออ อ้าว เฮ้ย
ไม่ เขาเรียกว่าเป็น
เฮ้ยเมื่อกี้
มันคือการจบของสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งดีๆอีกมากมายหลายสิ่งเพราะเป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าใครที่ตามกันมาพี่จัดก็จะไปจัดอยู่ในรายการของ
อ้าวอะไรอ่ะ อ่า ใช่ ใช่แล้ว
Playment
ครับผม
ซึ่งมีห้าวันเหมือนเดิมและพี่จัดก็ไปอยู่สองวันคือ
ครับผม คือวันอังคารแล้วก็วันพุธนะครับวันอังคารเราจะไปจัดกันเกี่ยวกับล้วงคนดังคือการล้วงเข้าไปในวงการบันเทิง
เป็นวันที่พี่จัดจะโดนฟ้องส่วนวันพุธ
ใช่ <laughs> วันพุธเนี่ยขอให้ดูใครก็ตามที่ชอบ Juddment เล่นข่าววันพุธเนี่ยจะมีรายการ Playment ชื่อว่า Playment คุยหน้าหนึ่งก็จะเป็นพี่จัดกับพี่เอกไปนั่งกันสัปดาห์นึงเราจะมาสรุปข่าวกันสัปดาห์ละครั้งเป็นสิบข่าวเด่นเหมือนสิบข่าวเด่นกับ
ค่ะ
Juddment เล่นข่าวที่ดูกันตอนเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละเออส่วนลูกกอล์ฟล่ะ
ค่ะ ลูกกอล์ฟก็จะไปรับหน้าที่เป็นกูรู
กูรูทางด้าน
ไปทำหน้าที่เอ่อที่ตัวเองถนัดก็เป็นด้านภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะไปเป็นส่วนหนึ่งของรายการ
อ่า อ่า
Play Gang ก็เอ่อในช่วงที่ชื่อว่า
อ่า
Play English นะคะก็จะไปอยู่กับ
เออ ใคร
น้องมาร์ช
มาร์ชมาร์ชมาร์ชแสดงหนังตอนนี้มาร์ชดังนะ
จะบอกว่าเมื่อวานเพิ่งไปดูโฮมมา
เป็นยังไง
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้คือไม่ได้ตื้นตันกับมาร์ชมากก็รู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่า
ก็หน้าตาดีหรอไง
เออก็เจอกันก็เจอสวนสวนกัน
เมื่อวานหลังออกมาจากโรงภาพยนตร์ตอนประมาณตีสอง
เป็นยังไงครับ
น้องมองมาร์ชไม่เหมือนเดิมมาร์ชคือคนที่เหมาะจะดูแลน้องไปตลอดชีวิต
<laughs> ทำไมทำปรับโทนเสียงลงมาเป็นแบบนี้อ่ะ
น้องชอบ
เอาเหรอ
<laughs> น้องชอบของน้องมาร์ชดีดีกลับมานั่งดูอินสตาแกรมมาร์ชไปเรื่อยๆ
เอ อ เอาเหรอเขิมเขิมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู
เคิม แอบกดไลค์แต่น้องไม่รู้
วันไหนวันไหนวันไหน
อะไรนะคะวันศุกร์ทุกวันศุกร์ค่ะตอนเอ่อ
วันไหนจากกมาร์ช
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง
เอ้ยหกโมงถึงทุ่มครึ่งขอโทษค่ะทุกวันศุกร์
หกโมงถึงทุ่มครึ่งก็จะเป็นภาษาอังกฤษที่เกี่ยวเนื่องกับหนังหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ก็เป็นการเอ่อถ้าเกิดดูแล้วคือสรุปสั้นๆคือการดูหนังที่เป็นภาพยนตร์ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะราบรื่นมากขึ้นนะคะ
อืม เออเออดีดีดี
ก็มาดูน้องลูกกอล์ฟแล้วก็น้องหมาแล้วก็น้องเบลด้วยเดี๋ยวหาว่าลำเอียง
น้องเบลด้วย น้องเบลจากเพลงแก๊งนี่แหละนะครับวันนี้ของรางวัลสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ของทาง Facebook นะครับก็เรายกเซตมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีที่มันจะดีที่สุดเนี่ย
คือจะบอกเลยนะว่าต้องส่งนี่ม้าคุณจินดาคุณวรวุฒิส่งเลย
เออ ต้องส่ง เออ
หนูน้องเนยส่งมาแข่งกันเมื่อกี้เราหัวกันแล้วลูกกอล์ฟส่งไม่ได้ไงบอกให้น้องเนยส่งละ
เออ เออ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 นี่
มีอะไรบ้าง นี่
Top Secret วัยรุ่นพันล้านอันนี้นะบัตรนาวของบี้สุกฤษฎิ์
นะ
อ่า
นี่มีอันนี้ด้วยนะให้มาทุกรายการที่เพจชาแนลมีเราขโมยมาหมดเลยนะ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
นี่หวยขั้นเทพปิ๊กนะใครที่เป็นแบบว่าเออน้องตุ๊ดที่เล่นกีตาร์แบบอย่างเงี้ยหนูนี่ปิ๊กใช่ไหมเล่นกีตาร์ใช่ไหมอันเนี้ย
เออเล่นกีตาร์ดิ
<laughs> ไม่มีความรู้แล้วก็เสื้อยืดอีก
น้องตุ๊ น้องตุ๊เล่นกีตาร์ได้เหรอไม่อยู่ไม่เข้าต้องอูคูเลเล่
<laughs> รอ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 เออ
มันจะได้เออเล็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย เอออย่างนี้ถึงจะเข้ามันจะได้เล่นกีตาร์ไฟฟ้าอะไรเราเออนะไม่สวยงามเลยนี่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 ลัดดาแลนด์อีกลัดดาแลนด์ก็แจก
อ่ะมามามา คือเอาจริงใครที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาวันนี้บอกตรงว่าความบันเทิงครบนะคือคุณสามารถแต่งตัวอย่างนี้ได้นะคะดู
ถูก
ดี วี ดี
เออเล่นดนตรีด้วย
แล้วก็มี มีปิ๊กนะคะแล้วก็
แล้วก็นี่อีกอีกอันนึงอีกอันนึงโอภาสโอภาสโอภาสนะ
เออเออเออ ได้หมดเลยเอาล่ะวันนี้มีข่าวมานะเดี๋ยวจะหาว่าไร้สาระกัน
ได้หมด ใช่ครับ
มีไหม เอส เอ็ม เอส มารายการข่าวแรกที่ต้องรอดูทุกวันขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะเอามามามาเราเริ่มเข้าข่าวกันเลยดีกว่านะครับข่าวของเราก็คืออ๋อแจกยกเซตเลยเหรอเราแจกยกเซตเลยนะทุกอย่างนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวก่อนนะอ๋อให้หมดเลยเหรอ
ให้หมดเลย
ที่บอกเมื่อกี้ได้หมดเลย
ได้หมดเลยทั้ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ทั้งทางเพจ ส่งเข้ามาเยอะๆกันแล้วกันนะครับเอามาเข้าข่าวกันก็แล้วกันนะฮะข่าวของเราข่าวแรกก็คือเจ๊เกียวโวยปรับขึ้นค่าโดยสารไม่คุ้มทุนวันสุดท้ายเราก็ยังมีข่าวไว้ลายกันไว้ซะหน่อยเดี๋ยวจะไม่ใช่รายการข่าวนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับค่าโดยสารเนี่ยมันควรจะปรับขึ้นเนี่ยจริงๆหกสตางค์ต่อหนึ่งกิโลเมตรแต่ว่าบขสเขาก็ปรับขึ้นเพียงแค่สี่สตางค์ต่อหนึ่งกิโลเมตรมันก็ไม่พอ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่นี้จบแล้วไม่มีอะไรแต่ก็นั่งแก้กันเถอะอุดหนุนแกกันแล้วก็ต้องรอดูกันว่าอนาคตราคามันจะขึ้นอีกหรือเปล่าเจ๊เกียวเอาเงินไปทำผมแต่งหน้าหมดใช่ไหมถามอย่างนี้ก่อน
เนาะ นี่
นี่ดูสิ ดูผมเจ๊เกียว
ไม่ใช่เจ๊เกียวคือการรับภาระตรงนี้ต้องบอกจริงในฐานะที่เป็นสตรีคนหนึ่งอะนะคะ
อืมฮะ ทำไมอ่ะ
มันเครียดนะ
เครียดใช่ไหม
ดังนั้น ให้เจ๊แต่งตัวเถอะดีแล้วจริงๆจริงๆก็เป็นกำลังใจให้กับเจ๊เกียวนะคะเพราะว่าค่าครองชีพ่มันก็ขึ้นสูงมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออให้เจ๊แต่งตัว ใช ใช
นะก็เชื่อว่ารายการข่าวอื่นๆจะนำนำเสนอหรือพี่จัดเองก็ตามในการ
่ เออ
payment part ข่าวจะยังคงมีเรื่องราวของเจ๊เกียวมาให้คุณผู้ชมติดตามแน่นอนเลย
มาบ่อยเจ๊เกียวปีนี้มาบ่อย
นะคะ เออมามาที่ข่าวต่อไปแล้วกันนะคะอันนี้เป็นการเตือนสติเด็กๆว่า
ครับ
รักใคร
อืม
รักให้ถูก
อืม
และอายุเนี่ยมันไม่ได้แบบวัดว่าแบบใครจะมีวุฒิ
วุฒิภาวะ
ภาวะทางอารมณ์
อืม
มากกว่ากันเพราะว่าตอนเช้ารถติดมากค่ะเนื่องจากว่ามีหนุ่มคลั่งคนหนึ่งนะครับขึ้นไปบนรถเมล์สาย
อืม
สิบสามนะคะแยกดินแดง
อืม
แล้วก็ไปจี้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตัวประกัน
อ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคือเขาเนี่ยไปจี้ใช่ไหมคะทราบชื่อว่าคนร้ายนั่นคือนายโทนสีชุ่มอายุสามสิบสองปี
ืม อืม
คือตอนแรกนึกว่าเป็นใครก็ไม่รู้
อืมอืมอืม
นึกว่าเป็นคนคลั่งคนบ้ามาจี้
ดูหน้าดิ
สรุป สืบไปสืบมาเป็นแฟน
น่ะ เป็นแฟนแล้วขึ้นมาจี้ผู้หญิงบนรถเมล์ทำไม
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ค่ะท่านเหตุการณ์ก็คือว่าคุณคนนี้นะคะนายโทนเนี่ยคือเขามีภรรยาอยู่แล้วคือมีครอบครัวอยู่แล้วแล้วส่วนคุณผู้หญิงคนนี้
อ๋อ เออ
คือเขาก็ไปคบแล้วพอเขารู้ความจริงว่า
อืม
มีภรรยาเขาก็บอกเลิกไง
อืม ก็เป็นธรรมดาโลกนะ
นี่คือการง้อ นางก็กลับมาแล้วแบบ จัดเลิกกับเราเหรอ
เฮ้ยจี้เลยอย่างนี้เหรอ
เอออย่างเงี้ย
มาจี้เพื่อขอคืนดีไอ้ตรรกะเขาเป็นยังไงเนี่ยแล้วผู้หญิงที่ไหนมันจะคืนดีด้วยเอามีดไปจี้คอเขาอะ
ซึ่ง นอกจากผู้หญิงที่ชอบของมีคมเท่านั้นแหละหรือเขาอยู่กันอย่างนี้ก็ไม่รู้เข้าใจใช่ปะ
นั่น มีเหรอ คมแฝกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะโอ๊ยข่าวหนักจังเลยอ่ะมีข่าวเกี่ยวกับการ์ตูนไหมสงสารน้องเอา
<laughs> สงสารน้องอุลตร้าอุลตร้า
จะใช้นามแฝงให้หมดเลยนะ
เอ
โอเคมาเขาเอาปิกจี้อ่ะลูกอุลต้า
อ <laughs> มีดลูกมีด
ใช้มีดมันดูโหดร้ายไปสำหรับเด็ก มีปิกอยู่ที่เขาคือเขามีการจี้กันเอาล่ะเราจะบอกน้องอย่างนี้ก็นี่คือการรักกันผิดวิธีอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องนะครับ
นะคะรถติดกันไปหมดเลย
เอาล่ะมามามาผ่านเรื่องของเอ่อการจี้การปล้นการคืนดีแปลกประหลาดไปมาเรื่องของอากาศร้อนบ้างอากาศร้อนจัดทำให้ยอดใช้ไฟฟ้าทุบสถิติรอบที่เจ็ดแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเวลาก็วันนี้เวลาประมาณเนี่ยประมาณบ่ายสองเนี่ยนะครับปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือพีคเนี่ยวัดได้
ค่ะ
สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมกะวัตต์ทำลายสถิติเดิมเมื่อวันที่สองที่ สองหมื่นห้าพัน กว่าแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับพระอาทิตย์ตรงหัวชาวกรุงเทพมหานครมากที่สุดอุณหภูมิโดยเฉลี่ยกรุงเทพมหานครอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
วิว
โอ้ ยสุกอะ
คือเป็นอีกครั้งที่วันนี้เนี่ยลูกกอล์ฟได้แบบเสียสละตัวเองอะนะคะด้วยการนั่งเอ่อรถมอเตอร์ไซค์
อ้าว
ไม่เพราะว่าลูกกอล์ฟต้องการ
ทำไมอ่ะ
test จริงๆไง
อ๋อว่ามันร้อนขนาดไหนเหรอ
คือจริงๆตอนแรกกะว่าจะขับรถแต่อยากรู้จริงๆว่าแบบ test จริงๆว่าเอ้ยแบบความร้อนที่เรานั่งมอเตอร์ไซค์มันจะขนาดไหนเทียบกับเมื่อวานนะ
แล้วเป็นไง อืม
ใกล้ๆนึกออกใช่ไหมคะ
เออเออเออ
เออประมาณนั้นหรือวันนี้แต่งตัวหนาก็ไม่รู้อะ
เออใช่อาจจะเป็นแบบนั้น
ผ้าปิวเกือบตายวันเนี้ยปิวออกมาแบบตัวแบบเอ้ย
<laughs> ระวังนะ
โชคดีที่ทำทำอย่างเงี้ยเกือบลอยไปเหมือนกันนะแบบ
เออเออเออมันเหมือนพวกอะไรพวกกระรอกบินเนี่ยพวกกระรอกบินเนี่ยคือเหมือนกลางปีกได้อย่างเงี้ย
โลกตกลงมาเออนั่นแหละแต่ว่าอากาศพอๆกันพอๆกันหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการออกไปแบบตากแดดอะไรเงี้ยเพราะวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวของการที่แบบร้อนมากๆมาเจอเย็นมากๆแล้วเสียชีวิตเดี๋ยวข่าวนึงมาฝาก
เออ ใช่ ถูกต้อง แล้วตายด้วย เออนะอ่ะข่าวต่อไปไปเร็วๆก่อนนะครับเป็นเรื่องของการใช้ไฟฟ้าฟรีอันนี้ไม่มีอะไรนะครับนโยบายใช้ไฟฟ้าฟรีปกติแล้วเนี่ยเก้าสิบหน่วยนะครับ
นะคะ ค่ะ อืม
เก้าสิบหน่วยใครก็ตามใช้น้อยกว่าเก้าสิบหน่วยฟรีเลยไม่ต้องเสีย
ค่ะ
รัฐบาลนี้ก็ลดลงมาเหลือห้าสิบหน่วย
เก้าสิบหน่วยนี่ถามแบบคนไม่ค่อยมีความรู้เพราะว่าเราเราเราไม่รู้จริงว่าหน่วยวัดเป็นยังไงใช่ไหมเออมันมันเยอะไหมคะ
อ่า อืม เก้าสิบหน่วยนะเก้าสิบหน่วยเนี่ยหมายถึงบ้านของคนที่มีไฟดวงถึงสองดวงนะ มีไฟดวงถึงสองดวงมีทีวีมีพัดลม ตู้เย็นนอกเหนือจากนั้นไม่นับแล้วไม่นับเก้าสิบหน่วยเนี่ยคือเก้าสิบหน่วยเขาเป็นนโยบายที่รัฐบาลอุดหนุนคนที่มีรายได้น้อย
ค่ะ
รายได้ต่ำมากๆนะครับแล้วจากเก้าสิบลดลงมาเหลือห้าสิบหน่วยเนี่ยรู้ไหมว่ามีคนที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าฟรีเพิ่มขึ้นประมาณสองล้านสี่แสนกว่าครัวเรือน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตีออกมาเป็นคนครัวเรือนหนึ่งประมาณสามคนคุณคิดดูว่าจะต้องมีคนจ่ายค่าไฟเพิ่มเนี่ยจากนโยบายการลดอัตราลงมาเนี่ยโอ้โหเป็นสิบล้านคนนะ
แล้วถ้าตามข่าวจริงค่าไฟก็เพิ่งเพิ่มไง
และค่าไฟก็เพิ่งเพิ่มอีกด้วยนะครับค่าไฟเพิ่งเพิ่มเอ่อเพิ่มก็เพิ่มเอ๊ะค่าไฟรู้สึกจะเพิ่มเอ๊ะนั่นมันค่าขนส่งนี่ค่าไฟเพิ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะสามสตางค์ สามสิบเหรอสามสิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับก็เริ่มตั้งแต่รอบบินเดือนพฤษภาถึงสิงหาเนี่ยแหละก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ
สามสิบ ก็แบกรับกันไป
แบกรับกันไปครับเพราะว่าไฟฟ้าอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวานคุณลูกกอล์ฟไฟฟ้ามันขึ้นเพราะว่าน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นไฟฟ้าขึ้นได้ถ่านหินขึ้นไฟฟ้าก็ขึ้นได้
ค่ะ
นะครับค่าใช้จ่ายในเขื่อนเนี่ยถ้ามันขึ้นไฟฟ้าก็ขึ้นได้เหมือนกันเออนะ
อืมอืมอืม อ่ะมาที่ข่าวต่อไปสืบเนื่องกับเรื่องของไฟฟ้านะคะก็คือเป็นเรื่องช็อกเหมือนกันเพราะอยู่ดีสาวชุมพรนะคะเออก็บิลค่าไฟ
ครับ อืม เท่าไหร่
สี่แสนบาท
แล้วโทษทีทำอะไรที่บ้านน่ะรีดผ้าทุกวันเหรอรีดผ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเปิดไปเรื่อยๆ
ไม่รู้ ไม่รู้แต่มันไม่มีทางถึงอ่ะคือเขาบอกว่าเออนางสาวนางสาวอัมพาพรเนี่ยนะคะหลีกาญจนาหรือว่าคุณหมวยเนี่ยนี่อายุสามสิบเอ็ดปีเข้ามาแจ้งพนักงานบอกว่าคือค่าไฟมันเกินจริงมากสี่แสนบาทแล้วตัวเองเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็ทำงานเป็นผู้ช่วยพนักงานพัสดุเนี่ยนะคะ
เออ เออ อืม เออ
คือปกติเนี่ยค่าไฟอ่ะเขาจ่ายน้อยมากพี่จ๋าจะอยู่ที่ประมาณแบบพันหกเอยสองพันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็
ครับ เอ อ
มันค่อนข้างโอเคประมาณหนึ่งแต่อยู่ดีแบบล่าสุดเนี่ยเอ่อค่าไฟมาตกใจเลยเพราะคือ
โอเค ราคาประมาณนี้แหละ
สามแสนเก้าหมื่น นะคะแล้วรวมภาษีมูลค่าเพิ่มอีก
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก สองหมื่นเจ็ดพัน ก็เลยกลายเป็น สี่แสน กว่าบาทเนี่ย
นี่เป็นค่าไฟโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กชัดๆ
หรือตอนที่เขาไม่อยู่บ้านมีคนมาแบบจ้ำไฟบ้านเขาปะ
โอ้โหก็ไม่น่าจะขนาดนั้นนะถ้าสี่แสนสายน่าจะไหม้อะ
อันนี้ต้องใช้เยอะมากเลยนะ
ใช้เยอะมากเป็นความผิดพลาด
เราว่ายังไงก็ต้องตรวจสอบแต่เขาบอกว่าก็ยื่นเรื่องไปแล้วคือถ้าจ่าย
เอ อ
มัน
ไม่มีทางบ้านไหนจะใช้ไฟถึงสี่แสนบ้านนั้นต้องมีลิฟต์ บ้านที่มีลิฟต์
แล้วต้องขึ้นตลอดเวลา
แล้วต้องแบบคือฟึบฟึบกินข้าวก็คือกินในลิฟต์
ทำอาชีพ เออ
<laughs> อยู่กับแม่อยู่กับพ่ออยู่กับแม่กินในลิฟต์เงี้ยอะอะไรเหรอ
รายการเราควรเป็นรายการให้เด็กสิบแปดปีดู
อ๋อเหรอ
จริงๆ
แล้วลูกนะคุณป้าเนาะ
คือถ้าเด็กที่ไม่มีสติจะทำตามอ่ะ
ใช่ใช่
เข้าใจใช่ไหมคะ
เอามาต่อนะครับยังพอมียังพอมีเวลาไหมครับ
ค่ะ อันนี้สวนสัตว์เชียงใหม่
เออดีดีเอานี้แล้วกันสวนสัตว์เชียงใหม่นะสัตว์ร้อนน่ะ
สงสารสงสารน้องหมีแพนด้า
คือเมื่อวานนี้จังหวัดที่อากาศร้อนที่สุดเลยคือลำปางกับเชียงรายนะเชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดที่ติดกับเชียงรายเพราะฉะนั้นร้อนมากแล้วสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอ้กวางลิงเลียงผาช้างนะครับก็มีการเอาน้ำไปฉีดอ่ะเพื่อไล่ความร้อนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะแพนด้าไง
อืม
แพนด้ามันต้องอยู่เย็นๆโอ้ดูดูฉีด
ดิฉันสงสารน้องนอน นี่ไง
<laughs> เหมือนเหมือน
อันนี้ไม่รู้เขาชอบหรือรำคาญหน้าเขาดูไม่ค่อยโอเค หน้าเขาดูแบบโอ้ยออกไป แต่ไม่รู้เหมือนกันหรือเขาโอเคก็ไม่รู้เขาสื่อสารกับเขาไม่ค่อยได้ด้วย
ใช่เขาอยู่ห้องแอร์อุณหภูมิแพนด้าอยู่เนี่ยนะต้องก็ประมาณสิบสิบกว่าองศานะไม่เกินยี่สิบอะถึงจะดีนะเขาก็เลยเอาเอาน้ำแข็งอ่ะเอาก้อนน้ำแข็งแม่แพนด้าเล่น
บอกตรงๆว่า
นี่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 
มันเป็นน้องสัตว์
เออ
ที่ไม่เหมาะกับประเทศเนี้ย
ใช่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 
ตั้งแต่ต้น สิ่งที่เรามีให้เขาอย่างเดียวคือใบไผ่ ที่เหลือไม่มี แล้วก็
เฮ้ยแต่เรามีโทรทัศน์ให้เขาช่องหนึ่งนะลูกกอล์ฟ
แต่ฉันฉันรู้ฉันเคยถามว่าใครจะดูช่องนี้ฉันกลับไปหาดใหญ่แม่ฉันดู
ถามแม่บอกว่าดูเพราะอะไร
มันขยับมือ บ้า
อะไรแพนด้าขยับมือไงมาม้าชอบแล้วเหรอโอ้ยตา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 ย
ไม่ไม่แต่โอเคเรารักน้องแพนด้า
เออ
ถ้าเขาอยู่แล้วเราจะดูแลเขาให้ดีในฐานะ
ให้ดีที่สุด
ราชอาคันตุกะ
เออใช่ใช่ต้องเป็นอย่างนี้นะ
เข้าใจใช่ไหม
มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์จีนไทยด้วยนะ
ฉันเข้าใจแล้วเขาได้อยู่ต่อสามปีแล้ว
เออ อะไรอ
อันนั้นน้องก็เป็นเรื่องน่ายินดีแต่ยินดีมากกว่าลดค่าไฟกูก่อน
เออ ใช่
ตอนเนี้ย
ไปเปิดให้แพนด้าอยู่ไม่ให้มานั่งกินไผ่
<laughs> ช่วงหน้ากับ Juddment เล่นข่าวค่ะเดี๋ยวเราขอมาเรื่องแพนด้ากันหลังไมค์นะคะอีกสักครู่
อ่ะโอเคพักสักครู่ครับ